เรื่องของคุณยายลากหมาหน่อยนะหลายคนเห็นภาพบอกว่านี่ทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าล่าสุดได้พบเจอกับตัวคุณยายคุณยายก็บอกว่าหมาของฉันฉันก็ไม่ได้ทารุณกรรมนะฉันก็ลากเป็นปกติเพราะว่ารู้นิสัยมันดีว่ามันเป็นคนยังไงเป็นนิสัยยังไงหมาตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นคนคุณผู้ชมเป็นหมานี่แหละฮะแต่นี่คลิปก่อนหน้านี้ที่มีคนถ่ายได้คุณผู้ชมฮะถึงลักษณะพฤติกรรมของคุณยาย
ค่ะ
คุณยายเนี่ยชื่อคุณยายบัวลีมีทาอายุก็73 ปีแล้วอยู่ที่สตึกบุรีรัมย์ ในภาพเนี่ยเหมือนกำลังจะลากหมาอยู่ข้างถนน เนี่ยฮะเจ้าหมาตัวนี้ที่ถูกคุณยายลาก
อืม
ก่อนหน้านี้คุณวรินดาบุญทูลรัตน์คน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมก็พยายามที่จะเหมาแท็กซี่เพื่อจะไปรับหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบักโล่ยนะฮะเอาไปเลี้ยงแล้วก็เอาคลิปภาพเนี่ยไปแจ้งความคุณยาย ในฐานที่คุณยายทารุณกรรมสัตว์ นี่ฮะโฉมหน้าตาของคุณยาย จริงหน้าตาของคุณยายก็อยู่ดูน่ารักดูใจดีนะ คุณยายเนี่ยเมื่อวานไปที่โรงพักสตึกคุณผู้ชมก็เล่าให้ฟังยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์ตรงกันข้ามเป็นห่วงบักโล่ยนะเพราะว่าไปนอนอยู่กลางถนนกลัวว่ารถจะมาชนมันนะบักโล่ยเนี่ยเป็นหมาพิการเคลื่อนตัวช้าก็รู้นิสัยหมาตัวเองเป็นอย่างดีว่ามันขี้เซา แต่ปล่อยต่อไปมันก็อาจจะเกิดอันตรายกับมัน
อืม
ชอบให้ยายเนี่ยดึงนะลากไปลากมาหลายครั้งบักโล่ยก็ชอบทำตัวเหมือนตัวเองหลับขี้เซาๆคุณยายก็ลากไปถูไถไปกับพื้นถนน
อืม ทำตัวเหมือนหลับ แต่ไม่ได้หลับเหรอ
ไม่ได้หลับอะไรบางอย่างเหมือนขี้เซาอ่ะแบบ คือหมาอายุ10 ปีแล้วคุณเหมือนหมาอายุมากแล้วแก่คุณยายจะลากไปไหนก็ไปนี่คุณยายบอกแบบนี้นะผู้ชม
อ๋อก็หมาแก่ ค่ะ
ส่วนที่ยายไม่สนคำเตือนของคนที่เข้ามาถ่ายคลิปเพราะว่าคนนั้นมาด่ามาว่ายายด้วยถ้อยคำหยาบคายคุณยายก็ไม่สนคุณยายก็ลากต่อไป ท้าให้เอาหมาไปตรวจสุขภาพได้เลยว่าหมาไม่ได้เจ็บยายไม่ได้ตีแค่เคาะให้ตื่นเฉยๆ ตอนนี้ยายท้อยายน้อยใจคุณผู้ชมมาเพราะถูกแจ้งความดำเนินคดีเรื่องก็ถึงโรงถึงศาลไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกของชีวิตนะที่ถึงขึ้นศาลเพราะว่ามาตีหมาตัวเอง
อืม
ฟังเสียงคุณยายหน่อยครับ
ว่าส่ำนี้มันก็สิ บ่ผิดหลายละวะก็คิดว่าอยู่ของเจ้าของ บ่ได้เฮ็ดทารุณอิหยังของเจ้าของไปเอามาบ้านซื่อๆเศร้าแล้ว
ฮะ ฮะ
เศร้า
คือเข็ดแล้ว
คันมันบ่หลงมาก็บ่ได้เลี้ยงมันนี่ล่ะตัวนี้ก็ได้
คือแล้วต่อไปนี้จะเลี้ยงหมาอยู่ไหม
ไม่ เอาแล้ว
สาเหตุที่ไม่เอาเพราะ
ไม่เอาอีกแล้ว
คือเข็ด
เข็ดแล้ว หมาทำร้ายเนี่ย
นี่คุณยายในวัย 73 ปีคุณผู้ชมฮะต้อง มาขึ้นโรงขึ้นศาลนะเพราะว่าทำร้ายหมาตัวเอง
อืม
นางสาวจุฑามณีมลิวันมลิทองคุณผู้ชมฮะเป็นหลานของคุณยายบัวลีก็บอกว่าตอนนี้รับหมาของยายมาเลี้ยงไว้แล้วเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกสงสารยายอะ ที่ต้องมาโดนคดีทั้งที่หมาก็เป็นหมาของยายเองนะครับ
ค่ะที่เขาตัดสินจากแค่คลิปในวันนั้นทั้งที่เขาก็ไม่ใช่คนในแถวบ้าน ก็ด่าว่ายายตามสื่อโซเชียลแล้วก็ลงพื้นที่เองยังไง ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรค่ะ
จะ ประกันตัวยายออกมาไหมครับเนี่ย
ประกันค่ะยายก็ไม่ได้อะไรหมาก็หมาตัวเองด้วย แล้วที่แกทำก็คือแกจะเอามันกลับเฉยๆถ้าจะให้แกอุ้มยาย73 ปีคงอุ้มไม่ไหว
ทีนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการอยากจะให้ตรวจสอบกระบวนการรับเงินบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือหมาตัวดังกล่าว เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็บอกว่านางวรินดาผู้ที่กล่าวหาที่เดินทางมาจากนครปฐมมาแจ้งความคุณยายเนี่ย อ้างตัวว่ามาจากมูลนิธิเดอะโอ๊กซึ่งก็ยังไม่รู้อีกคุณผู้ชมฮะว่ามูลนิธินี้อยู่ที่ไหนทำอะไรนะฮะจดทะเบียนจัดตั้งที่ไหนมีข้อมูลที่ชัดเจนก็ไม่มีนะก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนางสาววรินดาด้วยนะครับก็มี 2ประเด็นทั้งเรื่องของคุณยายและเรื่องของคนที่มาแจ้งความเอาผิดคุณยายนะครับ
อืม ค่ะ